สวัสดีครับแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับวันนี้ครับเราอยู่กับเจ้ารถสกูตเตอร์รุ่นใหม่ครับของทางค่าย Suzuki All New Suzuki Avenis นะครับรถสกูตเตอร์นะครับทรงครอบครัวดีไซน์เท่ต้องบอกว่ามีความล้ำสมัยมากๆวันนี้ครับเราพามา preview และพามาแนะนำให้รู้จักกันว่าเจ้า All New Suzuki Avenis โฉมนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างอันดับแรกเลยต้องบอกว่าไฟหน้าครับมาพร้อมไฟแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อมระบบ Daytime Running Light นะครับไฟเลี้ยวติดตั้งแบบ Built-in ภายในตัวนะครับเรือนไมล์ตัวนี้นะครับเป็นจอแบบ แอล ซี ดี นะครับบอกรายละเอียดการทำงานครบถ้วนพร้อมโหมดการขับขี่แบบ Eco Drive นะครับตัวนี้นะครับจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์เขียวๆจะแสดงก็ต่อเมื่อเราขับขี่อยู่ในสถานะที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ดีไซน์ตัวรถ fairing ครับออกแบบมาให้มีความเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับในส่วนของพื้นที่เก็บของใต้เบาะเนี่ยมีความ กว้างมากๆนะครับสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้เก็บสัมภาระต่างๆได้นะครับความจุ ของพื้นที่ใต้เบาะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ลิตรนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้นะครับถังน้ำมันหรือฝาถังดีไซน์สปอร์ตนะครับอยู่ที่ด้านท้ายของตัวเบาะนะครับนั่นคือในส่วนของตำแหน่งกันตกนะครับตัวนี้นะครับสามารถเติมน้ำมันง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของถังน้ำมันเนี่ยไปอยู่ในด้านท้ายเนี่ยมันก็รักษา balance ของตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้ครับนอกเหนือจากดีไซน์ตัวรถที่โฉบเฉี่ยวนะครับ ระบบการทำงานของเครื่องยนต์ครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมกำลังหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับพร้อมเทคโนโลยีนะครับ เอส อี พี หรือว่า Suzuki Eco Performance นะครับนั่นคือในเรื่องของการเผาไหม้การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในเรื่องของแรงบิดการตอบสนองคันเร่งต่างๆนะครับกระชับฉับไวแล้วก็สั่งงานได้แบบ ทันทีทันควันหรือว่าสั่งได้ดั่งใจจริงๆนะครับ ที่สำคัญครับตัวนี้ครับยังมาพร้อมระบบ Suzuki Easy Start นะครับต้องบอกเลยว่า Start ง่าย Start เงียบแล้วก็ที่สำคัญครับกด Start เพียงทีเดียวเครื่องยนต์ติดพร้อมออกตัวได้เลยและที่สำคัญครับตัวนี้ครับความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับอยู่ที่ ห้าจุดสอง ลิตรและก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่เล็กกระทัดรัดน้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะไม่ได้จุมากแต่เนื่องด้วยนะครับมีระบบ Suzuki Eco Performance เข้ามานะครับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมล้อหน้านะขนาด สิบสอง นิ้วล้อหลังขนาด สิบ นิ้วนะครับหน้าเล็กหลังใหญ่สวมยางหน้านะครับไซส์ เก้าสิบทับเก้าสิบ ด้านหลังอยู่ที่ไซส์ เก้าสิบทับหนึ่งร้อย นะครับต้องบอกเลยว่า โดยรวมของดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันมีความเล็กกระทัดรัดแล้วก็มีความน่าขับขี่มากจริงๆนะครับตัวนี้ครับมาพร้อมในกันถึงสามเฉดสีนะครับมีสีขาวสีดำแล้วก็สีส้มนะครับเสริมอีกนิดนะครับสำหรับในส่วนของตัวอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ จุดแรกเลยนะครับอยู่ที่ช่องเก็บของด้านหน้านะครับนะครับเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ ติดตั้งมาพร้อมกับช่อง power outlet นะครับหรือว่าตัวเสียบชาร์จนะครับสมาร์ทโฟนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสามารถชาร์จได้นะครับความจุของไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับตัวนี้ครับยังมีในส่วนของตัวหูเกี่ยวนะครับอยู่ใต้เบาะนะครับสำหรับเกี่ยวสัมภาระนะครับด้วยกันถึงสองจุดนะครับก็นอกจากจะใส่สัมภาระนะครับไว้ใต้เบาะได้จุใจแล้วนะครับตัวนี้ครับยังมีช่องเกี่ยวสัมภาระสำหรับใครที่จะแขวนของแขวนกับข้าวแขวน อะไรต่างๆนะครับสามารถใช้งานได้สะดวกได้ง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ใครที่สนใจนะครับในส่วนของตัว All New Suzuki Avenis ครับ ทาง SuzukiMotoSale นะครับเปิดให้จองแล้วนะครับสามารถจับจองได้และติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารได้ทาง SuzukiMotoSale ดอท คอม นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถ All New Avenis รถรุ่นต่างๆของ Suzuki ครับติดตามได้ทาง เว็บ SuzukiMotoSale ดอท คอม แล้วก็รวมไปถึงแฟนเพจนะครับ Suzuki Society และ Instagram Suzuki Society Thailand นะครับฝากติดตามด้วยวันนี้นักเลงมอเตอร์ไซค์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ